This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับเก๋โตโต้คาค่ะ กับการรีวิวรถจากศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาค่ะ วันนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเราจะพาทุกคนนะคะมาพบกับพบกับรถรุ่นยอดนิยมนะคะจากแบรนด์โตโยต้าเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเก๋จะพาทุกคนค่ะมาชมกับคันนี้เลย สีดำคันนี้บอกเลยว่าสวยมาก ดูหรูหรานะคะกับตัว Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี Minor Change รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาป้ายแดง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาดูกันกับคันนี้นะคะสำหรับ Toyota Altis ค่ะ ตัวนี้กระจังด้านหน้าจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับช่องลมด้านล่าง สีดำสำหรับตัวไฟหน้าจะเป็นรูปแบบฮาโลเจนค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆ และลูกค้าให้การตอบรับเยอะมากค่ะหนึ่งขับขี่สะดวกสบายจะเดินทางในกรุงเทพก็ได้นะคะ หรือว่าจะออกต่างจังหวัดก็ดีนะคะสำหรับตัว Toyota Altis นั่นเองค่ะ ดูกับด้านหน้ากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขยับมาดูกันกับในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยสำหรับตัวล้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กจากทาง Toyota สี Two Tone นะคะขนาด สิบหก นิ้วค่ะ กระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะและตัวที่จับประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาต่อกันนะคะสำหรับในส่วนของด้านท้ายรถค่ะ กระจกจะเป็นระบบไล่ฝ้านะคะ มีกับไฟเบรกดวงที่สาม และตัวด้านท้ายรถเนี่ยต้องบอกว่าเขายังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะคะสองจุดด้วยกัน มาดูกันกับในส่วนของด้านท้ายหรือว่าห้องสัมภาระนะคะกว้างนะเอาจริงสามารถเก็บของเก็บของอะไรต่างๆ ได้เยอะมากและสภาพดีเลย เพราะอย่างที่บอกว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถสวยคัสภาพเกรด เอ ค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะคะกับ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ใหม่และเชนรถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ มาต่อกันกับด้านในตัวรถค่ะทุกคนค่ะด้านในค่ะจะเป็นสี two-tone นะคะก็จะเป็นโทนสีดำตัดกับโทนสีเบจได้อย่างลงตัวต้องบอกว่าดูใหม่มากๆนะคะ ต้องย้ำเลยว่ารถของเราเป็นรถคัสภาพเกรด เอ สภาพสวยพร้อมใช้งานจริงๆค่ะนอกจากนี้ยังมีการตกแต่งนะคะเป็นวัสดุสีเงินตรงตรงประตูด้านข้างนะคะแล้วก็ตรงเครื่องเล่นมีเดียเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาเพิ่มความหรูหราค่ะสำหรับตัวเบาะโอ้โหอยากจะบอกว่าว้าวมากๆนะคะเบาะนี่คือสภาพสมบูรณ์เลยค่ะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดนะคะเป็นเบาะหนังโทนสีเบจและเป็นเบาะทรงใหญ่ที่รองรับสรีระของผู้นั่งได้แบบสบายๆค่ะ พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว multifunction นะคะ ในเรื่องของการปรับ volume ปรับโหมดต่างๆ และทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียค่ะ รองรับแผ่นดิส ซี ดี ดี วี ดี นะคะ เล่น Audio Radio นะคะ ตั้งค่ารายการโปรด และยังสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ เอ ยู เอ็กซ์ และ ยู เอส บี ได้อีกด้วยค่ะ ตัวแอร์ค่ะจะเป็นแบบ manual นะคะ ก็ปรับทิศทางปรับระดับความแรงของลมต่างๆได้ และด้านล่างค่ะก็จะมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ที่วางแก้วช่องใส่ของอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ช่องใส่เอกสารด้านหน้าค่ะ คันนี้นะคะก็จะได้แอร์แบ็กทั้งหมด สี่ จุดและลำโพง หก ตำแหน่งด้วยกันค่ะสำหรับในส่วนของโซนห้องผู้โดยสารนะคะ ต้องบอกเลยว่าสภาพเบาะเนี่ยดูดีไม่แพ้ด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะ เบาะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดสภาพสมบูรณ์เลยค่ะ ต้องบอกว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ เป็นรถสวยคัดสภาพเกรด เอ จากทางศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราค่ะ ดูรอบๆตัวรถกันไปแล้วนะคะ ดูด้านในสภาพสวยขนาดนี้กันไปแล้ว เรายังมีอีกหนึ่งจุดสำคัญของตัวรถนะคะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะ ทุกคนคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือเครื่องยนต์นะคะโอ้โห ต้องบอกว่าสภาพดูใหม่มากนะ ถือได้ว่าคนที่ใช้งานเนี่ยดูแลรักษารถดีมากๆค่ะ สภาพเครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆเลย เพราะว่าเราย้ำกันหลายคลิปมากนะคะรถทุกคันของเราเนี่ยเราจะมีการเน้นในเรื่องของหัวใจหลักก็คือเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ ต้องสภาพเดิมๆแบบนี้นะคะ เครื่องแห้งๆค่ะ เครื่องไม่เคยโดนถอดไม่เคยโดนเปลี่ยนและเกียร์ไม่เคยโดนผ่านะคะรวมไปถึงน็อตแต่ละจุดค่ะคานด้านหน้านะคะสติกเกอร์จากโรงงานนะคะ จุด mark จากโรงงานนะคะ ก็คือสภาพเดิมๆเช่นเดียวกัน ตัวฝากระโปรงค่ะน็อตนะคะเม็ดอาร์คแต่ละจุดค่ะ ก็สภาพเดิมๆค่ะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินดูโอ วี วี ที ไอ นะคะ เครื่องขนาด หนึ่งจุดหก หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ก็จะให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าด้วยกันค่ะ ได้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมกันไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้ารถหรือว่าภายในตัวรถรวมไปถึงกับเครื่องยนต์ เชื่อว่าทุกคนค่ะต้องรู้สึกว้าวไม่แพ้เก๋แน่นอนนะคะและที่สำคัญถ้าคุณได้ยินราคาเนี่ยคุณจะยิ่งรู้สึกว้าวเข้าไปใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะเป็นรถ เอ็ม ทู เอ็ม ค่ะ เท่ากับว่าคุณจะได้รถสวยคัดสภาพเกรด A ในราคาถูกค่ะ ที่โตโต้คาของเราเนี่ยนะคะขายเจ้า Toyota Altis คันนี้ค่ะ อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ เครดิตดี ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังสามารถที่จะผ่อนแบบสบายๆ ได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน ยังไม่หมดนะคะ ยังมีกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง สอง ปี ใครสนใจนะคะต้องรีบเลยค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ สีดำแบบนี้หายากมากๆทุกคนค่ะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ และที่สำคัญมาไวไปไวอย่างแน่นอน ใครอยากจับจองเป็นเจ้าของค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ของเรากับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้ค่ะ หรือใครที่บอกว่าใจร้อนค่ะ อยากพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของเราอยากที่จะแบบทราบข้อมูลอย่างเร่งด่วนนะคะสามารถกิงกลางมาได้เลยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด ส สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ ยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram นะคะ ไลน์ หรือว่าจะเป็นกับเว็บไซต์ค่ะ และสามารถรับชมรีวิวรถรุ่นต่างๆ เพิ่มเติมได้ผ่านทางช่อง YouTube ของเรากับโต ออโต้คาร์ Channel ค่ะ เข้าไปแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยนะคะ และใครที่บอกว่านะคะเป็นสาวกกับ Toyota Altis อยู่แล้วนะคะกำลังมองหากับรถที่เรียกได้ว่านะคะรูปทรงขนาดกลางๆ ขับขี่คล่องตัว ขับขี่สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ราคาถูกเวอร์ คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน และไม่ควรพลาดค่ะ กับ Toyota Altis หนึ่งจุด หก G Minor Change รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้หมดหน้าที่ของเก๋แล้วค่ะ เจอกันได้ใหม่คลิปหน้ายังมีรถสวยๆอีกเยอะรอคุณอยู่ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ